สวัสดีครับขอต้อนรับทุกผู้ชมนะครับสู่รายการยกสยามครับ เอาละแข่งขันกันต่อไปนะกาญจนบุรีกับราชบุรีนะฮะแล้วดูรู้สึกว่าราชบุรีนี่ยังมั่นใจมากหัวหน้านี่เขาไม่รู้ว่าเขาแพ้ไปนะเมื่อวานนี้นะฮะกำลังใจยังสูงยกอยู่เต็มที่
เป็นการต่อให้ก่อน
มาดูในข้อนี้เลยนะฮะว่าราชบุรีที่สุดจะตีเสมอได้หรือไม่เพิ่งหนึ่งข้อเท่านั้นเอง1คะแนนนะที่กาญจนบุรีรับไปนะครับเอาละครับเที่ยวไทยคลึกครื้นเศรษฐกิจไทยคึกคักไปเที่ยวครับ กรุงเทพมหานครกรุงเทพมีที่เที่ยวเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆอย่างที่ดีๆในกรุงเทพก็เยอะแยะมากมายหลายคนก็ยังเที่ยวไม่ทั่วนะครับพร้อม True Move ครับมา
ได้เวลาซอกแซกกรุงเทพไปกับยกสยามแล้วล่ะครับ วันนี้จะเที่ยวกันที่บริเวณวังหลัง เริ่มต้นด้วยการเอาใจนักช็อปตัวจริงที่ตลาดวังหลัง ที่มีสินค้าราคาย่อมเยาให้เลือกซื้อมากมาย ทั้งเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย นอกจากนั้นยังมีของอร่อย ทั้งขนมปังวังหลัง ที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความนุ่มหอมอร่อย การันตีได้จากลูกค้าที่ต่อแถวซื้อกันยาวเหยียด หรือน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ ซูชิวังหลังราคาประหยัดให้ได้เลือกรับประทานกันจนอิ่มท้อง จากนั้นไปเดินเที่ยวกันต่อที่โรงพยาบาลศิริราช ที่มีทั้งพิพิธภัณฑ์ และห้องปฏิบัติการเรื่องราวก่อนประวัติศาสตร์ สุดแสงวิเชียรที่จัดแสดงวิวัฒนาการของมนุษย์ และสิ่งมีชีวิตในโลก พิพิธภัณฑ์กายวิภาคคลองดอน ที่เก็บรวบรวมสิ่งแสดงทางกายวิภาคศาสตร์ของมนุษย์ หรือจะเป็นพิพิธภัณฑ์นิติเวชศาสตร์ สงกรานต์นิยมเสนที่จัดแสดงเกี่ยวกับการฆาตกรรม เครื่องมือที่ใช้ในการชันสูตร วัตถุพยานจากคดีที่สำคัญในอดีต แหมนอกจากจะเป็นโรงพยาบาลที่มีคุณภาพแล้ว ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้ชาวสยามได้ศึกษากันอีกด้วยครับ หากใครที่สนใจก็สามารถไปชมได้ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
เอาละ สถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเวลาเราไปเที่ยวก็จะไปเที่ยวสถานที่เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์พิพิธภัณฑ์ความรู้นะฮะในเรื่องราวอาหารการรับประทานโรงพยาบาลศิริราชก็จะเป็นอีกหนึ่งโรงพยาบาลที่เราไปศึกษาได้ครับนะฮะเราป่วยก็เข้าไปรักษาได้แล้ววันนี้วันศุกร์ที่18นะฮะก็เชิญชวนนะฮะก็วันที่24กันยาของทุกปีนะฮะวันมหิดล แล้วก็วันที่19พรุ่งนี้จะมีการถ่ายทอดสดเชิญชวนนะฮะในการที่จะทุกท่านช่วยเหลือทางศิริราชได้นะฮะ300 บาทมีธงมีเสานะ20 บาทมีธงอย่างนี้รายได้ก็ไปให้ทางผู้ป่วยที่จะช่วยเหลือกันก็เชื้อเชิญได้แต่มาถึงเรื่องราวรายละเอียดของโรงพยาบาลศิริราชทุกคนมีโอกาสได้ไปส่วนใหญ่นะ
ไปดูทีวี
เขาบอกรายละเอียดเพิ่มเติมว่าโรงพยาบาลศิริราชถือเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของประเทศไทย สมัยที่ตั้งโรงพยาบาลใหม่ๆเลย ไม่มีใครกล้าเข้าโรงพยาบาลครับ เอ๊ะมันยังไงเนี่ยเพราะปกติเราจะเป็นสุขศาลานะฮะโรงหมออยู่ที่ตามชนบทต่างๆโอ้โหนี่มันก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกเลยหมอกรรมการโรงพยาบาลงงครับต้องไปเชิญชวนนะฮะให้คนมาเข้าโรงพยาบาล ก็ไม่ค่อยมาอีกสุดท้ายทำยังไงครับไปชวนขอทานครับที่นั่งขอทานอยู่มารักษาแล้วมารักษาแล้วไปที่สำเพ็งขอทานจะมีเยอะหน่อยนะฮะไปขอทานมาไหมไม่มาครับไม่ไปหรอกไม่ไปครับถามแล้วครับ สมัยตั้งโรงพยาบาลศิริราชใหม่ๆครับไปขอให้ขอทานมารักษาขอทานไม่ยอมมารักษาเพราะอะไรครับ กอไก่ครับ กลัวหมอเหลือเกินกลัวมันไม่ไหวอะมันกลัวเห็นไม่ได้แล้วโอ้โหมันจะกลัวมากเลยหรือ ขอไข่ครับกลัวจะหายครับ รักษาดิฉันก็หายสิเอ้าไม่ใช่หายตัวนะคือหายเจ็บหายป่วยเนี่ยนะฮะ1 นาทีจับเวลา
ผมมาคิดเลยกลัวหาย
เพราะส่วนใหญ่ก็จะเป็นขี้ทูดหรือเปล่า
เพราะขอทานแล้วมันจะได้
ขี้ทูด
ว่านะเพราะถ้าหายแล้ว
ก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้ขาย
ไม่หาไปขอทานไม่ได้
ใช่
เราอย่าไปคิดเยอะคิดเยอะตรงที่ว่าอันนี้ก็คือเป็นการโปรโมทของโรงพยาบาลศิริราชเขาก็เลยเอาคำถามตรงนั้นมา เป็นข้อมูลที่เขาได้มาก็คือมันอาจจะง่ายตรงนี้คือโปรโมทโรงพยาบาลอย่างเดียวแล้วเขาคงไม่ได้คิดอะไรเยอะแยะ
หรือกลัวหมอเพราะว่า คนพวกนี้อาจจะเคยไปรักษาแล้วมีแผลเฟื้อขาเป็นแผลกลายว่าต้องตัดขาเลยกลายเป็นวิ
กอไก่คือ
กอไก่คนเดียว
กอไก่คือกลัวหมอคุณกอไก่คนเดียว
เราขอไข่นะโอเค
ช่วงท้ายแล้วครับ เหลือ3 2 1หมดเวลาหมดเวลา เอาละครับหมดเวลาครับ ดูนะฮะใช้เวลาเต็มที่ของกาญจนบุรีจะได้อีกข้อเป็น 2-0 หรือไม่ อยู่ที่ราชบุรีแล้วนะครับ กลัวหมอหรือกลัวหายครับ พร้อม ยกครับ ขอไข่ขอไข่อ้าวลังเล กาญจนบุรีแกมาด้วยความลังเลตลอด
เท่าไหร่อ่ะ
โอ้โห 5-5 เลย
5-5
5-5
ครับผม
เรียกว่า
อะไร55
เรียกว่ายกให้ราชบุรีเลยถ้ามาถูกก็ให้ไปเลยอ่ะ
เอาชนะ
โอ้ครึ่งครึ่งเลยอ่ะ วิจารณ์เขาเล่นอย่างนี้ มันเป็นไง
เล่นแบบไม่ใช้สมองเล่นแบบไม่คิดอะไรเลยเล่นแบบว่าอะไรอ่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับคนใช้สมองตอนนี้รู้สึกว่าตามอยู่หนึ่ง
เดี๋ยวทำไมไม่หาทีมเก่งๆมาแข่งกับพวกเราล่ะ
เอาชนะตัวแรงอีกแล้วนะจตุรงค์
โอ้โหชนะไปแล้วยังไม่ใช่ทีม
อ้าวราชบุรีบอกว่ากลัวหมอ
คือถ้าเกิดสมมติสมัยก่อนเป็นขี้ทูดเป็นอะไรขอทานอ่ะถ้าเกิดหายมันจะไม่ได้รายได้
อ๋อมาหายไปเป็นขอทานต่อไม่ได้
ใช่
หายแล้ว
ก็จะไปนั่งเป็นขี้ทูดอยู่ได้ไงล่ะเขาหายแล้ว
หายแล้วก็
ไม่ได้ขอทาน
ไปเป็นขอทานต่อไม่ได้
ใช่
ฉันรักวิชาชีพนี้มาก
ฉันต้องการขอทาน
แบบได้เงินง่ายๆอ่ะ
ง่าย
เพราะฉะนั้นอย่ามารักษาฉันสิ
ใช่
เดี๋ยวฉันหายอ่ะ
ฮะ
ธรรมชาติ
คือผมมองงี้ให้ว่า เวลาไปหาหมอเนี่ยปกติพวกเราก็กลัวหมอเหมือนกันเพราะสมัยก่อนเครื่องไม้เครื่องมือมันไม่ค่อยดีอ่ะ
อย่าลืมว่ามันไม่เหมือนกับสมัยที่เป็นสุขศาลาต่างๆแต่ว่าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ ใช่ความกลัว
ข้างหลังเนี่ยน่ากลัวมากเอาข้างหลังเนี่ย
มันแก้ไม่ได้
มันกลัว
มันอยู่ในใจ
เดี๋ยวถ้ามันถูกคนเดียวนะ
อะไรก็ไม่รู้
มันก็ชนะในประเทศคนเดียวเลยพวกเราก็กลายเป็นคนโง่ไปเลย
ก็ตะกี้เราไปเชื่อเขาเราแพ้คราวนี้เราไม่เชื่อเขาแล้วเราแพ้นี่ยุ่งเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าคราวนี้เราไม่เชื่อเขาแล้วเราได้ โอ้โหซ้ำเลยนะรู้เลยนะรู้ความจริงเลยนะ
ผมจะกดกระหน่ำให้
เอาเรามาดูแบบนี้ อันนี้มันเป็นลังเลหรือมันเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้น
มันเกิดความลังเลในใจนะฮะต่างคนต่างความคิดแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปได้ทั้งสองอย่าง
แน่ๆเห็นไหม ทีแรกอะลังเล 7-3ข้อที่แล้วอันนี้ลังเล5-5เลย
ใช่ 50-50เลยวัดไปตอนแรกผมก็คิดว่าเขาลังเลเหมือนผมนะแต่เขาเทขนาดนี้ผมมั่นใจว่าทีมเราชนะแน่นอนข้อนี้
โอ้
ตรงที่ว่าหนึ่งแล้วผมเชื่อตอนแรกแล้วผมเชื่อขอไข่นั่นก็คือว่า
ขอไข่ก็คือกลัวหาย
กลัวหายหายแล้วจะทำอาชีพนี้ไม่ได้เพราะไปทำอาชีพอื่นไม่ได้นอกจากขอทานเกิดรักษาตัวเองจากเป็นหูดเป็นอะไรก็แล้วแต่
ต้องให้มี ให้มันมีไว้
เกิดปัญหาเป็นคนสมบูรณ์หากินไม่ได้แล้วแต่ทำว่าโรงพยาบาลศิริราชนะครับที่จะถามอาจารย์หรือว่าถามผู้รู้นะครับมันคือมัน100 กว่าปีมาแล้วนะฮะ100 กว่าปีมาแล้วตรงที่ว่าวิวัฒนาการด้านการแพทย์ก็คงจะไม่เจริญขนาดนี้นะฮะคงจะมีการรักษาตามภาษาชาวบ้านกินสมุนไพรบ้างกินอะไรบ้าง
ต้องย้อนไปนู่นเลยนะยังไม่เคยเห็นอะไรเลย
ถูกต้องฮะแต่ตรงนี้ขึ้นมา
ไม่รู้จักเข็มเขิมคืออะไรด้วย
กลายเป็นโรงพยาบาลใหญ่เสร็จปั๊บเริ่มกลัวเข้าไปก็เลยกลัวเรื่องเครื่องมือแพทย์
โอ้
กลัวหมอไม่กล้าเข้าไป
แบบเดียวคุณประชาติพูดเลย
นี่ถ้าเป็นสโมสรฟุตบอลผมซื้อตัวเขาแล้วฮะ
โอ้ยตายแล้วเขาแตกแยกกันแล้วเองด้วย
ไม่ต้องซื้อเราเอาไปเลย
เอาละตรงนี้ถ้ากาญจนบุรีได้นี่โอ้โหมีซื้อตัวขายตัวกันได้หรือแม่ต้องมีไล่ออกบางคน เอานะครับมาแล้วนะครับคำเฉลยสมัยตั้งโรงพยาบาลศิริราชนะฮะขอทานคือไปไหว้วอนขอทานให้มารักษาฟรีเลยนะขอทานบอกไม่ยอมมาครับเพราะอะไรครับคำเฉลยคือ กลัวอะไรครับกลัว หายนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โหมาแล้วมาแล้ว โอ้โหราชบุรีมาแล้วครับ
บุรีมาแล้วราชบุรีมาแล้ว
โอ้ยมันจริงๆมันจริงๆ
ราชบุรีสู้ ราชบุรีมาแล้ว
ผมว่า
ฝากดูแลคุณนั่นด้วย
คุณเนี่ยเชื่อพวกคุณกันเองดีกว่าตั้งแต่ข้อแรกแล้ว
ไม่ได้กระเทยก็ได้ขอทานก็ยังดี
ข้อแรกทำไมคุณไม่เชื่อกันเองส่วนใหญ่ครับ ฮะแล้วข้อนี้ทำไมคุณมาเชื่อคุณส่วนใหญ่ล่ะครับคุณไม่ไปเชื่อคนนู้นล่ะครับ
ไม่อันนี้ไม่เอาอันนี้ตอนนี้ตั้งแต่นี้ต่อไปคนนี้จะไม่เป็นผลกับพวกเราแล้ว
โอ้โหเรารู้ว่าเหตุผลเพราะอะไรนะฮะ
เอาเครียดเอาความเครียดย้ายฝั่ง
เครียดเลย
ความเครียดย้ายฝั่ง
เขาลังเลมาตั้งแต่73แล้วมาดูเหตุครับนิทานโบราณคดีเรื่องตั้งโรงพยาบาลของสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเล่าไว้ว่าเมื่อแรกตั้งโรงพยาบาลศิริราชไม่ยอมนะฮะไม่มีคนไข้ยอมมารักษาเลยครับจนมีคนแนะนำว่ามีขอทานเป็นโรคผิวหนังอยู่ที่สะพานหันและสำเพ็งจำนวนมากหมอฝรั่งเห็นบอกว่าโอ๊ยง่ายรักษาง่ายสบายมากทำยังไงแป๊บเดียวเลยผิดคาดครับขอทานว่าไม่ไปไม่ไปไม่ไปเพราะอะไรครับ
รักษาง่ายแป๊บเดียว ไม่เอา เพราะว่าถ้าหายแล้วขอทานไม่ได้
ถูกต้องนะครับ
เก่ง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  ยกสยาม
นะโอ้เขามาแล้วนะครับราชบุรีนะครับ1 เท่าครับ เอานะฮะมาดูข้อต่อจากนี้ไปนะครับโอ้โหไม่ทราบว่าเคยเห็นสิ่งนี้หรือไม่บางคนถือว่าเป็นของมหัศจรรย์บางคนเห็นว่าเป็นของธรรมดาเชิญออกมาชมครับ มาดูข้อนี้ กำลังมันเลยมาครับ เป็นของมหัศจรรย์หรือของธรรมดาครับ
คนหรือขนมอะ
หมายถึงคนนะฮะ ผมพูดถึงคนครับ อ้าว
เดี๋ยว
ไปดูของที่ตั้งนี้แล้วกันครับ
เอาแล้วไอ้คนนั้นมันพันหน้าทำไมครับ
ผมก็งงอยู่นะครับผมอยากพันแล้วกันครับแล้วมาดูสิ่งนี้นะครับทุกคนคงจะคุ้นเคยกันพอสมควร นะฮะถ้าไปต่างประเทศก็คงจะเห็นบ่อยๆแต่ในปัจจุบันบ้านเราก็ตอนนี้ก็เห็นเยอะแยะมากมายครับ นี่ขนมครัวซองนะฮะปัจจุบันนี้ก็เรียกว่าครัวซองก่อนนั้นก็เรียกครัวซองก็ปกตินะครับจบ ในสมัยรัชกาลที่5ไม่ได้เรียกครับ
มา
อ้าวแล้วเป็นเรื่องละครับ เราจะย้อนพาทุกท่านกลับไปสู่ในยุคสมัยรัชกาลที่5เลยครับถามว่าคนไทยในสมัยรัชกาลที่5เรียกสิ่งนี้ว่าอะไรครับ
ง่ายๆ
ปัจจุบันนี้เรียกว่าครัวซอง สมัยรัชกาลที่5คนไทยเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรครับ กอไก่ครับ ขนมเขา ขนมเขา หรือไม่ใช่นะครับนี่ครัวซองใช่ไหมมันก็ต้องเพี้ยนเสียงสิ ขั้วสอง เรียกขั้วสอง
นี่แหละผมชอบดูรายการ
ข้อนี้เนี่ยข้อนี้เลยนะ
กอไก่ขนมเขาขอไข่ขั้วสอง ใครจะนำครับดูจากข้อนี้เลยขนมปังจะช่วยใครครับจับเวลา
รูปเขาควายอะไรอย่างเงี้ย
ขั้วสอง
ไม่ก็ขนมของเขาอย่างเงี้ยของต่างประเทศ
เขาเนี่ย
ขนมฮะ
ขนมของเขาอ่ะ
ของเขาสมัยก่อนเขาจะเรียกอะไรที่แบบพอเห็นอะไร
ขนมครัวซองนะฮะฝรั่งเศสนะครับ
ของใครนะ
ขั้วสองขั้ว
เอาละเอาละโอ้โหเล่นแผนซ้อนแผนกันเต็มที่
สองมีสองขั้วมีสองขั้วขั้วสอง
เอาละครับ เอาไปดูบ้างครับ
สองอันสองอันเขาขนมเขา ขนมเขา
จังหวัดหนึ่งก็ชนะจังหวัดหนึ่งก็แพ้
นี่อันนี้ขนมเรา
อง ยกครับเหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนจริงๆโอ้โหไม่เหมือนจริงๆ โอ้ยมันจริงๆ
เดี๋ยว ขนมคืน
ของราชบุรีบอกว่ากอไก่ เป็นส่วนใหญ่คือขนมเขา
ขนมเขา
เอาชื่อไทยๆ
ใช่ครับ
ไทยๆของทางด้านกาญจนบุรีขอไข่ขั้วสอง
ยังมั่นใจ
เอาเป็นเพี้ยนเสียงเหรอ
เอาเป็นเพี้ยนเสียงเล่นเพี้ยนเสียงดีกว่าครัวซองหรือว่าขั้วสองขั้วสอง
เอาผมฟังฝั่งนี้ก่อนนะลองดูได้
สมัยก่อนนี้ผมว่าภาษาอังกฤษก็คงจะไม่ได้ค่อยได้แข็งแรงกันเยอะมีการใช้กัน
มันจะมี
ภาษาอังกฤษอะไรน้องมาจากฝรั่งเศสภาษาอังกฤษอะไร
อ้าวถ้าภาษาฝรั่งเศสไง
ภาษาฝรั่งเศสก็ฝรั่งเศสสิ
ภาษาต่างชาติ
ต่างประเทศ
มันเป็นใครไอ้นั่นน่ะ
ยกสยาม
ยังมั่นใจว่ามันน่าจะเป็น
เพราะฉะนั้นอาจจะมีการเพี้ยนเสียงของคำต่างๆมาเยอะแยะมากมาย
ครับผม
การละครั้งนี้ก็ต้องเป็นการเพี้ยนเสียงสิ
ครับผม
เพราะมันครัวซอง
ขนมเขาจะมีเหรอ ไม่มี
ถึงแม้ว่าจะเป็นรูปเขา
ฮะ
ก็ไม่น่าจะเป็นขนมเขา
ใช่ น่าจะเอามาหลอก
มันเป็นปู
มันไม่เกี่ยวกับรูปเขา
เดี๋ยว
ไม่เกี่ยวกับรูปเขา
เดี๋ยวคุณอธิบายเขาบอกว่าจะมาหลอกได้ไงขนมปังมันเป็นผีเหรอ
อย่างเงี้ยเหรอเขา พยายามทำให้เป็นรูปเขาที่สุด
เพราะฉะนั้นไม่น่าจะ
เป็น
น่าจะเป็น
เขา
ขั้วสอง
น่าจะเป็นขั้วสองฮะ
เอามาทางด้านนี้ครับทางด้านนี้หนักกว่าทางกอไก่กอไก่คือขนมเขา
ใครเป็นคนคิดข้อนี้
ขนมเขา
อันนี้
ใครคิด
มันยังไงมันเขาอะไรครับ
คือขนมเขาขนมคือขนมต่างประเทศเขา
อ๋อไม่ใช่ว่ามีเขาสองเขา
ไม่เกี่ยวเขาเลยไม่เกี่ยวเขา
ไม่ใช่ว่าเป็นมันลักษณะที่งอกมาจากหัว
มันมาจากฝรั่งเศสไม่ได้เกี่ยวกับเขา
เป็นขนมเขา เอาขนมไทย
ไม่ใช่ขนมไทย
ขนมไทยขนมต้องหยิบต้องอย่าว่ากันไป
ใช่
อันนี้อะไรเฮ้ยขนมฝรั่งขนมเขา
เขา
ไม่ได้ไปหยิบขนมมาไปหยิบขนมเขา
ใช่เป็นขนมของเขา
โอ้โหไปขั้นหนึ่งงงเลย
คิด พอนึกออกปั๊บว่ะ อุทานพร้อมกันท่านผู้ชมตอนนี้จังหวัดกาญจนบุรีพร้อมกันอุทาน ว่า นะ
บอกอย่างเวลาไม่รู้ที่งง
ไอ้ข้อที่นรงค์วิจารณ์เมื่อกี้พวกเราวิจารณ์มาก่อนพอเราวิเคราะห์เป็นขนมเขาขนมเขาไม่ใช่ขนมเรา
เมื่อกี้คุณปัญญาเดิน
มาถึงว่าเขา
ไม่ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องขนมของเขาเลยไม่พูดสักคำเลย
เขาที่มันอยู่บนหัว
ได้ยังไงผมพูดผมวิเคราะห์หมดแล้วแต่สรุปแล้วมันเป็นขั้วสองครับ
แม่คู่นี้นี่มันจริงๆตอบออกมาส่วนใหญ่จะไม่เหมือนกันเลยนะราชบุรีกับกาญจนบุรีหนึ่งจังหวัดจะนำแล้วครับทางด้านนี้แต่เริ่มต้นทางกาญจนบุรีได้ก่อนนะถ้าราชบุรีทำโอ้โหห้องส่งแตกห้องส่งแตกแน่ ในสมัยรัชกาลที่5เรียกนี่นะขนมปังครัวซองนี่ว่าคำเฉลยคือ ครัวซอง โอ้โห จากหนังสือ เรื่องเล่าชีวิตสาวชาววังของสันสนีวีระสินชัยระบุว่า ในสมัยรัชกาลที่ 5 ชาววังมักจะใช้ภาษาต่างประเทศเรียกสิ่งของจากต่างประเทศเพื่อความโก้เก๋แต่มักพูดผิดเพี้ยนเช่นแคตตาล็อกเรียกว่าแคทสด็อกขนมปังครัวซองเรียกว่าขั้วสองเป็นต้น เราเล่นชั้นเดียวเลยนะแล้วเขาบอกโอ้โหไม่น่าจะง่ายขนาดนี้นี่เขามาซื่อๆคนกลางเป็นคนตรงๆเป็นคนง่ายๆรับไปตอนนี้นำแล้วนะ2 คะแนน โอ้โห สลับไปสลับมาถ้ายังสลับมาเป็นราชบุรีได้2 เท่าว่ากันไปแต่ไม่สลับการได้เป็น 3-1 ใกล้เส้นชัยจบเลยนะโอ้อย่าลืมนะพรุ่งนี้มีการถ่ายทอดสดนะฮะในเรื่องราวของ วันมหิดลนะครับใครจะทำบุญนะโทรศัพท์ไปบริจาคได้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีการขายธงอยู่ไปเรื่อยๆโดยเฉพาะวันที่ 24 กันยานะฮะเชิญได้นะครับแล้วก็เรื่องราวของการแข่งขันยกสยามนะฮะตามต่อวันจันทร์นะฮะราชบุรีไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆป้ายอากงจะต้องยกสูงขึ้น พบกันวันจันทร์นะครับยกสยามครับสวัสดีครับ
ยกสยาม